แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้
สวัสดีครับ องค์การสืบสวนการทุจริต โดยมีดร.สุอนันต์ วังสุนทร หรือดร.บ้านนอก เป็นประธานกรรมการบริหาร เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2564 ดร.บ้านนอก ร่วมกับ ท่านไพรัตน์พนมเวศ หรือครูบาเทพประธานพร ในฐานะ ประธานด้าน ศาสนาของ องค์การสืบสวนการทุจริต ได้ร่วมกัน พลัง ศรัทธาชาวฐานรากลูกศิษย์ของวัดเขาสามยอด รวมพลังกันในการ สร้างพระ ปูน สององค์ รวมทั้ง เตรียมการในการถวาย งานบุญใหญ่ ขององค์การสืบสวนการทุจริต และคณะศรัทธา ของวัดเขาสามยอด ในวันที่ 23 ตุลาคม 2564 โดยจะมีการถวายพระพุทธรูป ท้าวเวสสุวรรณ พระแม่ธรณี และองค์ปู่ศรีสุโธ และองค์ย่าศรีปทุมมา ณ วัดเขาสามยอดแห่งนี้ เรียนเชิญพุทธศาสนิกชน และพี่น้อง FIO ทั่วประเทศเข้ามาร่วมบุญกัน ขอบคุณมากครับ องค์การสืบสวนการทุจริตที่พึ่งสุดท้ายของชาวฐานราก
จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรี ยิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง
ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนี คนดีไม่มีวันตาย คนดีไม่มี วันตาย